คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมค่ะกับตัวรถเก๋งขนาดกลางเครื่อง หนึ่งจุดแปด กับตัว HONDA Civic หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สองพันสิบเก้า ค่ะพี่ขาคันนี้ใหม่ เก้าหมื่น โลได้เป็นสีบรอนซ์เงินเป็นรถประวังจากหน่วยงานค่ะใครที่กำลังมองหาหรือว่าเป็นสาวก HONDA Civic ตัวนี้เป็นตัว เอฟ ซี นะคะปี สองพันสิบเก้า สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดตามได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์พาชมรถมือสอง คลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งจะพามารับชมกับรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคัน คันนี้ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะ พร้อมใช้งานยาวๆค่ะ คันนี้เป็นตัว HONDA Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด ตัว E ค่ะ เป็นตัวกลางปี สองพันสิบเก้า คันนี้ใหม่ เก้าหมื่น โล เป็นรถประวางจากหน่วยงาน ได้เป็นสีบรอนซ์เงินมานะคะ พี่ๆค่ะ คันนี้เป็นสีที่ดูแลรักษาความสะอาดง่าย เป็นสี best seller เลยนะคะ คันนี้ออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ประมาณ แปดแสน กว่าเลย แปดแสนเจ็ดหมื่น ได้ คันนี้นะคะเหลือเพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ค่ะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง เก้าพัน เท่านั้นค่ะ พี่ๆค่ะ ใครดีๆ อัพจัดยอดเต็มดันฟรีดาวได้ ใครสนใจสามารถเข้ามาดูสภาพตัวรถได้ เดี๋ยวคลิปนี้น้ำหนึ่งจะพารับชมรอบๆคันนะคะ พาไปดูโครงสร้างตัวรถ รถทุกคันที่น้ำหนึ่งนำมานะคะ ที่นำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันเนี่ยเป็นรถที่เราคัดเกรดมาให้เรียบร้อยแล้ว ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเล่มไม่มีชำรุดสูญหายค่ะ ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้น การันตีสภาพเดิมถ้าออกไปและเจอหลักฐานพี่ขา แจ้งน้ำหนึ่งมาได้เลยน้ำหนึ่งพี่เอาออกไปนะ มีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังมานะพี่ขาน้ำหนึ่งรับซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะ เรารับประกันมีเล่มทุกคัน เอาละค่ะ เดี๋ยวคันนี้นะคะ เดี๋ยวพารับชมรอบๆคันดีกว่า พี่ๆค่ะ ใครสนใจสามารถเข้ามาทดลองขับได้ แล้วก็ในเรื่องของเครดิต ออกได้ทุกอาชีพขอให้มีเอกสารชัดเจน ถ้าจะจัดไฟแนนซ์นะ ถ้าจะจัดไฟแนนซ์เราต้องมีเอกสารชัดเจน เพื่อที่เราจะยื่นกับธนาคารทางธนาคารเนาะนะคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง เก้าพัน ค่ะ น้ำหนึ่งขอรายรับอยู่ประมาณ หมื่นเก้าพัน สองหมื่น ขึ้นไปค่ะ ถ้าจอดคนเดียวนะคะ ถ้าจอดคนเดียว เอาละค่ะ เดี๋ยวพามารับชมรอบๆคันมาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนค่ะ ตัวนี้เป็นตัว E ตัวกลางนะคะ ไฟหน้านะคะ ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มา พร้อมไฟ Daytime Running Light ด้านล่างตรงนี้ ในส่วนของกระจังหน้าค่ะพี่ขา เป็นโครเมียมค่ะ ลากยาวมาจากตรง เอ่อ เนี่ยค่ะ ตรงโคมไฟตรงนี้เลยนะคะ ลากยาวมาเป็นตัวโครเมียม พร้อมกับโลโก้นะคะอ่ะและคันนี้เป็นตัว E เนาะ เป็นตัวกลางพี่ขา มีกรอบที่จะใส่ไฟตัดหมอกให้พี่สามารถไปใส่เพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็กรอบของไฟตัดหมอกเนี่ยที่ตรงนี้ด้านล่างนะคะ ก็เป็นโครเมียมค่ะพี่ขา ตรงกันชนด้านล่างนะ นี่ให้ดู ด้านหน้าค่ะ ได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยอ่ะมาดูไฟฝั่งนี้กันบ้าง ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ไมล์เก้าหมื่นโลเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะคะ คันนี้นะคะ ข้อดีเรารู้แหล่งที่มาที่ไปสองค่ะ รถหน่วยงานนะคะ น้ำหนึ่งจะบอกทุกคลิปเลยรถหน่วยงาน สี่หมื่นโล เขาจะเช็คพวกของเหลวเปลี่ยนของเหลวให้ แปดหมื่นโลเปลี่ยนอีกทีหนึ่งคันนี้ เก้าหมื่นโล แสดงว่าช่วง แปดหมื่นโลเขาเปลี่ยนให้แล้วนะ เอามาดูสันเหลี่ยมคมตรงฝากระโปรงค่ะ นี่ สันเหลี่ยมคมนะคะ เราปรับสภาพให้ เราเก็บงานให้ คันนี้ไม่มีรอยบุบ นี่ อ่า นะคะ ทั้งสองฝั่งเลย อ่า ให้ดู ใครสนใจสามารถเข้ามาทดลองขับได้ อันนี้คือแมลง อันนี้เป็นแมลงนะคะ อ่ะ นี่ค่ะ ให้ดูด้านข้างสันเหลี่ยมคม คันนี้ได้กุญแจมาถึงสองดอกด้วยกันนะคะ มาดูในส่วนของแม็กกันบ้างค่ะ พี่ขาคันนี้นะคะ ได้เป็นแม็กสีทูโทนนะคะ สีเงินตัดกับสีเทาเข้มนะ แม็กห้ารูค่ะ โลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจน พี่ขาคันนี้นะคะ รู้สึกว่าแม็กเนี่ยมีรอยครูดเล็กน้อยตรงนี้นะคะ ถ้าอยากให้เก็บเราเก็บให้ได้นะ แล้วส่วนยางตรงนี้นะคะ ยางคันนี้นะ อยู่ที่ สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก แม็กขอบ สิบหก นิ้ว อ่ะ คันนี้นะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้เป็นยางกู๊ดเยียร์ด้วยนะคะ ยางกู๊ดเยียร์ อ่า ซีซีรีส์ยางแม็กขอบ สิบหก นิ้ว แต่ว่าในส่วนของปียางเนี่ยค่ะ ศูนย์แปด ยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ ศูนย์แปด ยี่สิบสาม ค่ะนะคะ เป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะ คันนี้ที่ติดกับรถมา มาดูด้านข้างค่ะ สันเหลี่ยมคมด้านข้าง อ่า ให้ดูด้านข้างนะคะ ไม่มีรอยบุบนะคะ ยาวไปถึงด้านหลังเลย ที่เปิดด้านนอกได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ กระจกมองข้างก็ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ตัวนี้เป็นตัว E ไม่ได้มีตัวเลนวอชให้นะคะ ตัวนี้นะคะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้า และเพิ่มความหรูหรานะคะ ก็ด้านขอบเป็นโครเมียมนะคะ เพิ่มขอบเป็นโครเมียมเข้ามากระจกนะคะ กระจกเดิมเป็นตา Honda นะคะ ด้านหลังตรงนี้ก็ได้เป็นกระจกเดิมค่ะ ส่วนหลังคาค่ะพี่ๆขา คันนี้นะคะ หลังคานี่เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้เท่านั้นเอง สภาพรถคันนี้บอกเลยว่าไม่ช้ำ ไม่ช้ำค่ะ มาดูสภาพรถได้ มาดูตัวน็อตกันก่อนเนี่ยค่ะ ให้ดูตัวน็อตนะคะ แล้วก็ อ่า ร่องรอยที่เขาแต้มสีจาก คิว ซี สังเกตได้ ถ้าน้ำหนึ่งรีวิว Honda พี่จะเห็นตัวน็อตและแต้มสีเขียว อันนี้ก็คือเป็นสีที่เขาแต้มมาจากโรงงาน คือเราไม่ได้เปลี่ยน ยังไม่ได้เปลี่ยนเพราะเป็นสีเขียวที่แต้มมาจากโรงงาน ส่วนแผงประตูค่ะ ตรงนี้นะคะ ได้เป็นวัสดุสีเงิน อ่ะ อันนี้เป็น เป็นผ้า เป็นผ้านะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำนะคะ ตรงนี้ก็เป็นผ้าเดินตะเข็บด้ายสีเทานะคะ เดินตะเข็บด้ายสีเทาค่ะ ส่วนคอนโซลด้านหน้านะคะ คอนโซลด้านหน้าก็ได้เป็นสีดำ ตรงนี้ก็ตกแต่งนะคะ ตกแต่งเป็นสีดำแล้วก็ตีเส้นด้วยสีเงิน พี่ขา เปิดดูช่องใส่ข้อมูล คู่มือก็มีให้ครบนะคะ คู่มือมีให้ครบ คันนี้นะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้า เป็นรถขับมือเดียวนะคะ เป็นรถ ขับมือเดียว ถ้าสนใจ มาดูสภาพรถได้เนี้ยหนึ่งแอบเปิดดูข้อมูล ข้อมูลรถนะคะ เป็นรถหน่วยงานนะคะ อ่ะ มาดู ภายในเพิ่มเติมคันนี้จะได้เป็นเบาะผ้า ได้เป็นเบาะผ้านะคะ ได้เป็นเบาะผ้า ก็รูปทรงนี้ก็คือ Civic เลยนะคะ รูปทรงเป็นเอกลักษณ์ของ Civic พี่ๆคะถ้าใครอยากเข้ามาดูเข้ามาทดลองขับเข้ามาได้เลย คอนโซลกลางของ Civic เอฟ ซี ตัวนี้นะคะ เขาจะยกสูงขึ้นมา แล้วก็มีช่องตรงนี้นะคะ พวก power outlet นะคะ เสียบต่างๆเนี่ย power outlet อยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีช่องยกสูงขึ้นมานะคะ เครื่องเสียงก็รองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ค่ะ และตรงนี้นะคะก็จะมีช่องใส่แก้ว เนี่ยค่ะ เปิดขึ้นมา เนี่ยค่ะ เขาก็จะมี ช่องใส่ของต่างๆ ตรงนี้ ได้นะคะ อ่ะ อ่ะ ก็เป็นเอกลักษณ์ของ Civic เขานะคะ มาดูพวกรอยน็อตต่างๆ เมคอาร์ตต่างๆ พี่ขารอยเมคอาร์ตเรียงกันเป็นตับสวยมากๆเลยเนี่ยค่ะ เรียงกันสวยมากๆนะคะ รอยกลมๆ คมมาก อันนี้คือไม่มีโดนชนด้านข้างฝั่งนี้มาแน่นอน นะคะ แล้วดูตัวน็อต ไม่มีรอยครูด นี่ค่ะ สภาพรถ ตรงนี้นะคะ ร่องรอยยังเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีรอยเคาะ นะ นี่ตรงนี้ เหลี่ยมคมตรงนี้ ถ้าโดนมามันบุบและเคาะยากมากๆนะ บอกก่อนนะ อันนี้คือสภาพเดิมเลยค่ะ มาดูสภาพรถได้ อ่ะ มาดูด้านหลังฝั่งนี้ ตัวรถต่างๆนะคะ พี่ๆคะนี่ สภาพรถนะคะ ถ้าพูดถึงโครงสร้างตัวรถโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักถึงโครงสร้างแน่นอนนะคะ ตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินเนาะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้า อ่ะ ให้ดู รอยเมคอาร์ตฝั่งนี้นี่คือยังแน่นอยู่เลย พี่คะตรงเนี้ยเขาก็จะมีรอยเมื่อกี้ข้างหน้าก็มีนะ จะเป็นรอยครีบอะค่ะของโรบอกนะพี่ๆคะนะคะ อ่ะนี่ปิดไว้ สนใจยังไงก็เข้ามาดูสภาพรถได้ อ่ะให้ดูด้านหลังแผ่นยางรองนะคะ กระเป๋าใส่เอกสาร จะมีอยู่ฝั่งผู้โดยสาร ตอนหน้านะคะ จะมีอยู่ที่เบาะเดียวนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ แล้วก็ระบบไล่ฝ้าด้านหลังนะคะ อ่ะ กระจกเดิมตาโตโยต้าส่วนด้านท้ายด้านท้าย Civic เอฟ ซี เป็นเอกลักษณ์มากๆนะไฟท้ายเขาจะแบบว่ารุ่นนี้ออกมานี้ คือ Civic อะถ้าสังเกตนะเขาจะสลับกัน Civic เอฟ ดี โฉมนางฟ้าเขาจะเปี้ยง แล้วก็มา เอฟ บี อาจจะเปี้ยงน้อยหน่อยนะคะแล้วก็มา เอฟ ซี นะคะก็จะเปี้ยงเลยโฉมนี้นะคะดูไฟท้ายนะไฟท้ายรุ่นนี้เป็นรุ่นอีกหนึ่งรุ่นนะคะของ Honda Civic ที่ยอดขาย ยอดขายก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะรุ่นนี้เนาะแล้วตอนนี้ปัจจุบันนี้จะเป็นรุ่น เอฟ อี เนาะนะเป็นตัว เอฟ อี นะคะเป็นรหัสของเลขตัวถังนะคะก็เอามาเรียกเป็นชื่อรุ่นตัวนี้นะคะ Honda Civic ตรงนี้ก็มีตาสัญลักษณ์นะคะเนี่ย Civic ไฟท้ายไม่มีรอยแตก ไม่มีคราบไอน้ำเกาะคือ ไฟท้ายเดิม ไฟท้ายเดิม นี่ค่ะพี่ๆค่ะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอย เซ็นเซอร์กะระยะนะคะเวลาเราถอยใกล้จะถูกวัตถุหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเขาก็จะมีส่งสัญญาณเสียง เซ็นเซอร์ดังออกมานะคะคันนี้นะคะพี่ขามีปุ่ม start นะคะ start สามารถ start จากรีโมทก็ได้นะคะแล้วก็เปิดท้ายอ่ะเปิดท้ายจากรีโมทได้หรือว่าจะเปิดท้ายจากด้านข้างก็ได้ค่ะคันนี้นะคะนอกจากมีเซ็นเซอร์ถอยแล้วนะคะมีกล้องมองหลังขณะถอยจอดให้ด้วยนะคะมีกล้องมองหลังขณะถอยจอดมาให้ด้วยอ่ะมาก้มสักนิดนึงค่ะพี่ๆค่ะดูคานด้านหลังนะคะนี่ สภาพตัวรถนะคะรับประกันโครงสร้างหลักไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำถ้าใครนำรถออกไปและเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลยเรายินดีรับซื้อคืนนะคะส่วนใหญ่แล้ว Honda Civic จะเป็นเอาใจวัยรุ่นเนาะเอาใจวัยรุ่นนะคะสาวก Civic นะคะนี่ อ่ะนี่ให้ดูสแตนเล่นะคะเดิมแท้จากโรงงานผลิต พี่ๆคะ ใครสนใจก็สามารถเข้ามาดูสภาพตัวรถได้เข้ามาทดลองขับได้เลยค่ะนะคะเข้ามาทดลองขับได้เลย นี่ด้านข้างสันเหลี่ยมโคมนะคะไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มสภาพทรงสปอร์ตนะคะแล้วก็เพิ่มความหรูหราตรงขอบกระจกมาอีกเนี่ยค่ะล้อแม็กด้านหลังนะคะด้านเอ่อได้ดิสเบรกสี่ล้ออ่า สนใจยังไงเข้ามาดูได้เลยพี่ขาถ้าพี่อยู่ต่างจังหวัดไม่สามารถเข้ามาดูรถได้แต่อยากดูรูปพี่แอดไลน์น้ำหนึ่งได้นะคะหรือว่าโทรมาหาน้ำหนึ่งได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม แต่ว่าแอดไลน์มาได้ค่ะถ้าน้ำหนึ่งยังไม่ตอบรับมาพี่ลิงก์น้ำหนึ่งมาหน่อยบางทีพี่แอดไลน์มาแล้วทักมาบางทีน้ำหนึ่งไม่เห็นต้องไปตอบรับเพื่อนก่อนนะคะกริ้งมาก็ได้ค่ะยิงมานะคะโทรมาหาน้ำหนึ่งได้นะคะแล้วรีบวางได้เลยเดี๋ยวน้ำหนึ่งโทรกลับค่ะพี่ๆค่ะเดี๋ยวน้ำหนึ่งโทรกลับ เพราะว่าบางทีมันแอดไลน์ไม่ขึ้น นี่ค่ะ เห็นไหมฝั่งนี้ก็มี อ่ะ สนใจยังไงก็สามารถเข้ามาดูสภาพตัวรถได้ รอยเมคอาร์ตเดิมสวยค่ะพี่ ตรงขอบด้านข้างนี่เห็นไหมนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีกระแทกแน่นอน คันนี้รถหน่วยงานค่ะนะคะ สภาพการันตีรถไม่ช้ำใครสนใจ Honda Civic ถือว่าเป็นรถเก๋งอ่าขนาดมันเป็นขนาดกลางแหละ แต่ก็ตีเป็นขนาดใหญ่ได้อยู่นะ ก็นั่งสบายนะคะ นั่งสบายค่ะนะ แต่ว่าออปชันอาจจะแบบ แต่ถ้าใครชอบ Accord ตอนนี้ Accord มาเยอะ เข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ Accord ก็เข้ามาเยอะเช่นเดียวกันพี่ขาช่วงนี้รถทยอยกันเข้ามาเยอะเลย สามารถเข้ามาดูนะคะ เข้ามาทดลองขับได้ แล้วก็ในเรื่องของเครดิตพี่คะสามารถปรึกษาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ พวงมาลัยค่ะ มีฟังก์ชันนะคะ ที่พวงมาลัยมี cruise control ด้วยนะคะ ก็คือตัวล็อกความเร็ว ตัวนี้นะคะได้เป็นปุ่ม Push Start ค่ะก็สามารถนะคะเหยียบเบรกกดปุ่ม Start ได้เลย กระจกมองข้างค่ะ พับไฟฟ้าแล้วก็ปรับไฟฟ้าค่ะ นี่พวงมาลัยนะคะ หุ้มด้วยหนัง ตรงนี้นะคะก็ยกสูงขึ้นมาค่ะนะยกสูงขึ้นมา อ่ะ เดี๋ยวเหยียบเบรกกดปุ่ม Start นิดนึง นี่ สนใจทักมาได้เลย อ่ะ มาดูข้อมูลรถค่ะ คันนี้นะคะคือ Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบเก้า ไมล์ เก้าหมื่น โล ดูไมล์ตรงนี้สิ เก้าหมื่นสามร้อยสี่ สี่สิบเก้า อ่ะ นี่ เก้าหมื่นสามร้อยสี่สิบเก้า โล กว่าจะโฟกัสได้นะ คันนี้นะคะ อ่า เป็น Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี นะคะ สนใจยังไงก็เข้ามาดูสภาพตัวรถได้เลยพี่ๆค่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันดีกว่า ไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน อันนี้คือเปิดท้าย เปิดท้ายจากตรงนี้นะ ปกติเราจะมียกตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ อันนี้เปิดท้ายจากตรงนี้ แล้วก็ Honda Civic เอฟ ซี อะค่ะ เปิดถังน้ำมันสามารถกดถังด้านหลังได้เลย คันนี้ถ้าพูดถึงในเรื่องของอัตราการประหยัดน้ำมันนะ เนี่ยค่ะ อ่ะ เขาจะเป็นอย่างนี้ ไม่ได้มีที่เปิด ก็รองรับนะคะ เบนซิน เขียนไว้ด้วยนะ ไร้สารตะกั่ว อ่ะ แก๊สโซฮอล์ได้หมดค่ะ อี ยี่สิบ อี แปดห้า เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้หมดเลยนะคะ อ่ะ ก็คือถังน้ำมันก็คือกดจากตรงนี้ได้เลยนะ ถ้าเป็น Honda Civic เอฟ ซี นะคะ ตัวนี้ในเรื่องของอัตราการประหยัดน้ำมันนะคะ ต้อง ต้องอยู่ที่เราวิ่งด้วยนะ ถ้าแบบวิ่งที่แบบวิ่งไกลๆระยะยาวๆได้ก็ทำได้ถึง สิบหก กิโล สิบหก สิบเจ็ด กิโลลิตรได้เลย แต่ถ้ารถติดน่ะ มันก็อาจจะอยู่ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง โลลิตรได้นะคะ แต่อันนี้ก็คือถ้าวิ่งยาวๆนะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด โลลิตร นั่นแหละค่ะ ก็อัตราการประหยัดเนาะเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะพี่คะ มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน สนใจยังไงก็สามารถเข้ามาดูตัวรถได้เลย มาค่ะ อ่ะ มา รุ่นใหม่ๆของ Honda Civic เอฟ ซี จะไม่มีแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรง ไม่มีออกมาจากโรงงานก็ไม่มีค่ะ Honda Civic เอฟ ซี ไม่มีนะคะ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงไม่มี เหมือนเขาสร้างสรีระทำมาแล้วอะ เหมือนเขาเขาคิดค้นแล้วแหละ ว่าฝากระโปรงตัวนี้มันอาจจะแบบไม่ได้ร้อน แต่ถ้าวิ่งอะมันร้อนนะคะ แต่ว่า Honda Civic เอฟ ซี อะเขาจะไม่มีตรงแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงมา ออกมาจากโรงงานก็ไม่มีนะคะ พี่ๆคะ อ่ะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ เขาก็จะตูตีตูตี เออ ตีด้านหน้านะคะ ให้แบบดูใหญ่ ซึ่งเขาตีโป่งออกนะคะ ตีโป่งออกให้ดูทรงแบบทรงดูข้างหน้าดูกว้างดูใหญ่ขึ้นนะคะ ก็เขาก็ตีออกเหมือนแบบทำให้รถแบบไม่ได้หนักนะคะ อ่ะ นี่ ให้ดูเบ้าโช้คก่อนปล่อยเราจะเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ น้ำมันเครื่องนะคะ ดูในส่วนของของเหลวให้นะคะ เราเช็คตรงนี้ให้ อ่ะ นี่ก็เป็นเครื่อง Honda นะคะ พี่ๆคะ สนใจยังไงก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ อ่ะ ให้ดูตัวน็อตต่างๆนะคะ อ่ะ แก้ม เบ้าโช้คนะคะ นี่ รอยเมคอัพต่างๆ ไฟด้านหน้านะ ไฟด้านหน้าไฟเดิมจากโรงงาน คานด้านหน้า นี่ค่ะ สนใจยังไงก็ทักมาได้เลย ห้องเครื่องด้านหน้า อ่ะ ย้ำกันอีกครั้งค่ะ Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด ตัว E นะ ตัวนี้เป็นตัวกลางตัว E ปี สองพันสิบเก้า ใหม่ เก้าหมื่น โล พี่ๆคะ เป็นรถหน่วยงาน ใครสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์น้ำหนึ่งได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม หรือว่า เอ่อ แอดไลน์มานะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งส่งรูปให้ดูด้านหน้า ด้านหลัง ด้านซ้าย ด้านขวา ถ้าอยู่ต่างจังหวัด มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะคะ เหนืออีสานใต้มีหมดเลยนะคะ เรามีไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นสัญญา และมีบริการจัดส่งรถสไลด์ให้ หรือว่าอยากเข้ามาดูรถได้เลย มาลองขับได้เลยค่ะ พี่ๆค่ะ เพื่อความมั่นใจเนาะ ถ้าใครสนใจไงทักหาน้ำหนึ่งได้ค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนนะคะ พี่ๆค่ะ จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ